เส้นอยู่หวาน
ผักหวานนี่ อันนี้ก็หวาน เห็ดก็หวาน เพราะว่ามันของใหม่สดๆอยู่เลย
ไก่ตัวนี้ก็
คือจังสิลาบเนี่ย
เอามาลวนบ่แล้ว
มุนๆบ่
แล้วก็ยังน้ำข้าวปุ้นที่น้ำข้าวปุ้นนี่ละ
ให้น้ำกับปุ้นเนี่ยแต่ว่าบ่ใส่น้ำ แล้วใส่กะทิแล้วก็ล้วน แล้วก็ตักออกมาบาน
สวัสดีครับไม่เร็ว
สวัสดีครับ
อันนี้ยัง
เก็บเห็ด
<laughs> ให้เจ้าเราจะเก็บเพชรอีหยังวะมื้อนี้ เออเจ้าเราก็เก็บเป็นนะ เก็บเจ้าเราเก็บ พี่ ซุ่มเก็บเจ้าเราเก็บซุ่มนี้แล้ว เจ้าเราจะไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นมามื้อนี้เจ้าเรา โอ้ย อือ นี่ขีดเจ้าเรามัน เก็บไปเลยซ้ำนี่กำลังเสียบ เอาขามันใหญ่เนาะเจ้าเราเนาะ
แล้วอันนี้ล่ะ
อย่าเพิ่งเก็บตอนมันหน่อยอยู่ เดี๋ยวจะดูอ่ะ เดี๋ยวไป
ครับ ป้าดก็ได้เห็ดหลายแถวว่า
เก็บเน่นๆเลย พ่อไปเก็บเน่นๆ คงมีกันไก่
นี่คือมีกันแก่ไทยยกมากคนเดียว
อุ้ยตายเตรียมเครื่องทำน้ำยา
เอามีด
ใส่เห็ด มื้อนี้น้ำยารวมค่ะกะทิ
ปาดปาดปาด
เฮ้ย สวัสดีค่ะฮักอีสานบ้านเฮาค่ะ มื้อนี้ฟังฮักอีสานสิเฮ็ดเมนู น้ำยาขนมจีนเป็นน้ำยากะทิเนาะค่ะเป็นปลานิลปลานิลน้อยปูถิน เราไปว่านบางใดเนี่ยค่ะได้มาสี่โตห้าโตข้าวปุ้นก็ประมาณสี่โลห้าโลนี่ละค่ะก็เฮาก็สิใส่วัตถุดิบตามที่เฮามีเนาะมื้อนี้เนาะ ใส่ฟักทอง เห็ดนางฟ้าที่เพาะเองนะคะแล้วก็เครื่องต่างๆที่เฮ็ดน้ำยาค่ะ แล้วก็ใส่กะทินี่กะทิสดค่ะกะทิขูดเองปูถินขูดให้ <laughs> ฟางก็เตรียมเครื่องพวกนี้แล้วปูถินแล้วก็ขูดแล้วว่างหันนี่แล้วค่ะ วันนี้เรามาข้างหม้อปลาร้ากันเลย แบบเขาตำเขาตำอันนี้พริกแกงสดเลยตำพริกแกงสดเลยเขาใส่แต่ปลาเพราะว่าเขาขี้ข้านตักขึ้นมา อันนี้สูตรใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตำพริกแกงสด วันนี้เขาก็สิใส่ปลาลงไปเลยค่ะนี่ใส่ลงไปเลยในหม้อเดือดๆเนาะ
เป็นได้เมื่อคู่น้อยว่าบ่ได้ให้เจ้า
หม้อปลาแดกก็ต้องมีปลาแดกเนาะ
มีเหตุเลยบอกให้ร้องสาวจันกัน
มันสิได้นัวค่ะ
จังว่าจึงเอาเอาไปสาวแล้วคุณนี่เลยร้านอีกสาม
เอามาตำเครื่องกัน
เอาแม่อันเดียวสั่งคนตาเอา
ตำพริกแกงสดค่ะตำเองเลย อันนี้ไม่ต้ม แซ่บอยู่เด้รสชาติบ่ต่างกัน ตำเครื่องแกงสดได้ไหมเกาะ บ่ต้ม ตำเลย สูตรใหม่
สูตรเปล่าวะ
สูตร สูตรแบบสำหรับเหมาะสำหรับคนที่บ่อยากเอาไป เอาไปลงต้ม เพื่อความรวดเร็วความสะดวก เนาะค่ะ แต่รสชาติยังเหมือนเดิมไม่ต่างเลย
เมืองมันแตกแล้วบ่
อืม เอาตักออกมาเนี่ยตี สุกแล้วมั้ง ปลา
แครอทของตักใส่
รสชาติคงที่ค่ะ
อืม
ก็มีผิดเพี้ยนนะคะ
สูตรคนฟ้าว
สูตรรีบ สูตรหิว
นี่คือวันเสียงรถพญาหลอง
สูตรบักท้องค่ะแม่บอก <laughs> คนเฝ้ากินนะ
เอาน้ำตัวนี้มาต้มแม่นบ่
แม่น น้ำตกเกาอย่าถิ่ม มันเพราะว่ามันแซ่บ
เฮ็ดกับเดี๋ยวก่อนไว้ถินนั่นว่าจั่งใดก็น้ำก็ จั่งใดน้ำก็เป็นสีเหลืองวะพวมตำสุกออกมายังก็ดำคือดื้ออยู่
ก็เรียนใส่ปากเผ็ด นี่ยังตำยัง
อืมเบิดเดี่ย
มื้อนั้นมันว่าครูบาอันนั้นเพิ่นครูบา ครูบาแต่บ่เขาเพิ่นกิน
นี่ก็ซอยกระชายใส่เนาะ
เอาแตะเหนือมาเลยเนาะ เอาแตะเหนือมาเลยเนาะ
แม่น
ยังหอนอยู่ตัวนี้
สูตรนี้ได้มาแต่ใส สูตรของข่อยเองที่คิดค้นขึ้นมาเองเนาะค่ะบ่ได้เลียนแบบผู้ใด
รู้ปะโลว่างาน
สูตรนี้ของสูตรของตัวเอง รับประกันความแซ่บถ้าเบิ่งโลดจังได้กะเหลือง
เหลืองเหลืองก่อนมาทิน
จังได้กะเหลือง
ออกมายังกะเหลี่ยยัง
ว่าแต่มันแซ่บก็เอาตัว
น้ำยังกะวนปน
ของกินเฮาบ่อึดบ่อยากเนาะแม่ก่อนเนาะ ย่างลงทงกับพ่อกบพ่อเขียด ลงสาลงห้วยก็ได้ปลา อืม ใช้เฮาตำมุนๆคันอยากให้มันหอม นี่ก็เฮ็ดสะอาดนะคะบ่มีเชื้อโรคอิหยัง
หอมเว้ย
มีแต่แมงวันนั่นล่ะค่ะ
วันศุกร์อยู่หอมเลย
อืม เฮาไล่ทันมันก็บ่ขี้ใส่ดอก สะอาดค่ะ รับประกันความแซ่บ ถึงแม้ว่าเฮาสิอุปกรณ์เฮาอาจสิบ่ได้หรูหราคือจั่งอยู่ในภัตตาคารหรูก็ตาม แต่ว่ารสชาตินี่รับประกันเลยว่าแซ่บ
ทำทำรายการอาหารต้องสะอาดสิ
อ่าสะอาดสุดแล้วค่ะสำหรับเฮาเนี่ย
อืม
เอาแบบสกปรกกว่านี้ก็ได้เลยค่ะ ก็อย่างนี้คือกัน แต่อันนี้ค่ะสะอาดสุดแล้วค่ะสำหรับบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ถ้าปลา ลงไปโลดเนาะ เดี๋ยวมันสิสุกบ่ทันหมู เดี๋ยวจักหน่อยก็เปลี่ยนหม้อ รอบักอึหม้อนี่สุก อันนี้นี่ค่ะ เครื่องแกงสดเฮานี่ ก็คือตัวนี้ เนื้อปลาจากธรรมชาติ นี่เราก็จะใส่เนื้อเห็ดลงไปค่ะ บ่ต้องย้านว่ามันบ่สุกค่ะ เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องเอาลงไปต้มนำกันคือเก่า สูตรนี้สูตรค่อยเอง แซ่บไม่แซ่บก็กินโลดค่ะ เทื่อนี้คือบ่มีครกปากวีกล่ะแม่เกาะ มันเสียไปไส
เสีย
<laughs> เก้าอี้คือไฮโซแท้พ่อถิ่น
ต้องเฮาก็ปรับปรุง
ว่ามันอยู่ใน
ต้องเฮา
ภัตตาคารแท้
ต้องเฮาก็ปรับปรุงเข้าไปเรื่อยๆนะให้มันทันยุคทันเหตุการณ์
แม่นบ่ ทันเหตุการณ์แน่นอนเก้าอี้หวายอย่างสวยเลย
อีสานบ้านเฮาต้องส่อง โบราณโบราณนี่แต่เฮาก็ปรับปรุงให้มันทันสมัยไปเรื่อยๆ
เสร็จแล้วค่ะ เครื่องแกงสด
โบราณแต่หน้าหมอ นั่งอยู่นี่ละ
น่าแต่เขียวว่าไงทินเขียวว่าทิน
จากนั้นเราก็มาคั้นกะทิสดเลย เอามาฟังนี่ <coughs> มารอแมงวันฟังนี่
นะครับ จากน้ำเหลืองเป็นน้ำเหล่
โอ้ยแมงวันจะเป็นมัก
หมอสิตำเฮ็ดใส่น้ำมันบ่คือว่า
ค่ะ ก็บ่ต้องมุนนะ
คุกขึ้น
โอ้เอาบ่บัว
ไอ้ตะโป่งโอเค
อ่า คั้นกะทิสดค่ะ สดสดเบิดบักพร้าวไปสองหน่วยพุ่นละค่ะ เบิดบักพร้าวสองหน่วยหลายหน่วยเด้อ มื้อนี้ก็ไอ้เพิ่งเพิ่งเข้าห้องน้ำมั้งหั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็ล้างแล้วล่ะ <laughs> สะอาดค่ะ สะอาดบ่ต้องห่วงค่ะ
ล้างน้ำเปล่า เครื่องขันเนาะ
สูตรนี้สะอาดค่ะบ่ต้องห่วงดอก
ล้างน้ำเปล่าเครื่องขัน
สะอาดอยู่สะอาดสุดสำหรับเฮาแล้วล่ะ อันผู้เพิ่นเบิ่งก็บ่รู้ว่าสิสะอาดซ้ำบ่เนาะเฮาก็สะอาดสุด อนามัยสุดแล้วล่ะค่ะเนี่ย
บ่ไปเฮ็ดอยู่หลังห้องน้ำอนามัย
<laughs> นี่เนื้อปลาใส่ไปอีกกระถิน สูตรนี้นี่ถ้าไผกินเจเนาะค่ะ
ที่เดียว
ใส่แต่เห็ดเลย เพิ่นว่าสิเซาเบิ่งเฮาว่าซั่นเนาะบ่เปลี่ยนโคก
เออเศร้าก็ว่าบ่เป็นแล้ว ถิ่มโคก
ว่าเราบ่เปลี่ยนครก
ห้าปีแล้วได้โคกไปเนี่ยเนาะ
ถิ้มคือ
แต่ว่ามันมาเศร้าปีแล้วเด้
บอกให้
ถิ้มคือแตกท่อนจั่งถิ้ม
บอกให้ทีมเมียซะ ให้ก็ทีมโคก
แม่กอได้ยินบ่
บอกให้ บ่อยู่ที่เฮา
แม่กอ แม่กอ เอาว่าอย่าทิ่มซะโคกใบนี่ให้ทิ่มเมียซะ
ที่เฮา
กินเหล้าที่เรามาตะเกียบสีมึงใหม่ ก็เปิดตีก็แล้วนี่
ไม่คือมาแต่ไกลแต่มาแต่สีเมืองใหม่คุณบ่ได้
รอนี่มาดีเซล
โอ้ยแต่เขาอยู่เมืองนอกเมืองนาเขายังมาเอา
แม่
มี
เดี๋ยวมันยังเบิ่งแม่กินข้าวก่อน
บ้านต่อกันอยู่มันบ่ไกลแล้ว
นี่บ่
อำเภอที่มีวงเวียน วงกลมที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศ
แม่นอยู่บ่
แม่น นักร้องก็หลายสาวสีเมืองใหม่หั่นบุญตาเมืองใหม่หั่นโอ้
โอ้ศิลปินเยอะตัวสัน
โอ้ยเบิดเท่านั้น
อืม คักขนาด
ทั่วมันอำเภอเชียงใหม่แต่ผู้งามๆเขาว่าผู้สาวผู้ชายมีแต่ผู้หล่อๆยกเว้นพระยายถิน น่ารอบ่ทันแล้ว
แซ่บบ่เนาะน้ำยามื้อเนี่ย
เพื่อนเขารอแล้วหมดแล้ว
รอเสร็จแล้วบ่ซุมนี่ อันนี้เราเราเป็น
นี่
ฮัลโหล
พระเอกพระเอกไงแต่ว่าใจบ่เที่ยงปานใด
ลุงมา
<laughs> ว่าเห็นว่าเราตกเตียงเมื่อวาน
มากินตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงนำกันติล่ะ
เอ๋ใหญ่ใจไม่เที่ยงนะ
บ่ครับครับเอิ้นลุงเทื่ออยากมาซั่นดอก
อืม อืมอ่าได้ที่แล้วพอทีนเฮา มันไม่สุกอยู่ ก็พอดีแล้วเนาะเรายกโป่งก้อนตัวนี้ มันค่อยต้มไปเรื่อยๆ ทำไมต้องคั่วพริกเนาะ แกงมันมันจะขาวนะจ๊ะ
เป็นตาบ่พริกบ่ล่ะหมอ
บ่
อาจสิกินสิความบึบนะ
ให้มันเบิดในรถอ่ะมันจังหอม สีมันจะงาม
มาใส่น้ำจักหน่อยหนึ่ง
บ่
ก็เอาเอี่ยมมาใส่ทางหนามันคือเสียบ
อืม
ประเทศนอกนี่ประเทศญี่ปุ่นนี่
อ่ะผัด ผัดเลยผัดเลย
อื้อว้าย
เอา
ทรายเราก็มีแต่อยู่นี่ หน้าคอกงัว คอกงัวเก่า
เอาพูดทางงุ่มหัวมันเลย
อย่าให้มันไหม้นะจ๊ะ
น้ำใส่จักหน่อยหนึ่งบ่นกะทิ เลือกกะทิลง
โอ้เตรียมกันว่าจะลงนะ ว้ายนี่ก็ได้คือกัน
เพื่อนกินเหล้าไปเกิน เอาไปไว้แล้วมันสิกินบ่มีคุณค่า
อีสิแค่เนี่ยอยู่ไม่กิน เอาใส่กันเบิดผัดกับบ่ผัด
แล้วจานนั่นเด้
มันขาวคันบ่ผัดอะ
อืม
มันมัน
บ่ลงอยู่ครับ
มันเหม็นเขียว
โอ้ ผัดปลาดุกสิไข่เนี่ยเว้ย
ชูชีปลา เนี่ย
ที่เบิดสองสี่โป
มาคั่นใส่อันนี้ต่อ
เอาน้ำเดียวหรือบ่เอาอยู่
เอา
บ่จะเอาน้ำเดียว
คั่นต่ออยู่
เอามันเอาน้ำเดียวคือโอ้ หัวกะทิตัวนี้
อันนี้ถึกสูตรแน่นอนเพราะว่า รับประกันว่าทำมาประมาณร้อยหม้อแล้ว แต่เฮ็ดมานี่ บ่มีว่าบ่แซ่บเบ้ยย่องเจ้าของ
อืม เห็นมาบ่ยังจักเทื่อ
แม่นบ่เหลือ
ไม่เสียบบ่เสียบยังบ่ยัง
ไม่จะแซ่บ อืม รับประกันความแซ่บโดยการเบิ่งจากหม้อ
ไม่เกิดจับหลังแหลกลง
อืม
ให้มันเบิดเลยเด้อ
โอ้ยเท่เบิด
ไปกินนะ
โลก็ไปใช้ว่าแต่ใจ
อ่ะกะทิสดค่ะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวจะทำให้ดู จากนั้นเด้อจ้าใส่เครื่อง นี่ เครื่องแกงแล้วก็เนื้อปลาลงไป อืม อ่ะคน
หอมมันได้ซ้ำมันก็หอมนะ
แบบนี้ที่กำลังเข้มข้น
เออ
ต้องเติมน้ำเอาเลยวะ
แบบนี้มันคือแกงโพด
อัน บาดนี้เขาก็ตักที่ที่เฮ็ดเฮ็ดอันเอาข้าวปุ้นมาเขาก็เอาอัน ตักอันขันแขนนะยองเทิงนะฟัง
ตัวคนเลยล่ะ
เฮ็ด
เฮ็ด
ใส่เห็ดแทนเนื้อเนาะ
อืมเฮ็ดแทนตีนไก่
แทนได้เบิดแทนตีนแทนเนื้อปลาก็ได้ค่ะ ตีแล้วว่ามันสิบ่คือแกงอีหยังก่อแกงบักอือบ่ใส่บักอือถ้าถ้าถ้าลองเบิ่ง เพราะว่า แม่นเฮาใส่หยังก็ซ้ำถ้าเฮาเฮ็ดบ่ผิดสูตร มันจั่งใดมันก็แซ่บ
บ่จักซื้อ
มันสิบ่คือแกงกินกับข้าวเด้
บ่จักซื้อว่ามันซื้อหยัง
หือ ตีหยัง
บ่จักซื้อว่ามันซื้อหยังวะ
ซื้อหยัง
อันนี้มันย่างเข้าไปซื้อตีก็ยังวะ
ซื้อหยัง ซื้อตีโอ้
อืม เดี๋ยวมันสิบ่ตี
โอ้มันตี มันมักตี
เพราะมันบ่ยั่ง ตีแต่ว่าบ่ยั่ง
มันตีแฮงบ่หยังเบิดเทื่อละสามแม่นบ่พอดิน
ตัวตัวจะสามว่าแต่ว่าสาม
มันมักตี โอ้ยรสชาติบ่มีเปลี่ยนเด้อ แซ่บคือเก่า รับรองว่าบ่คือแกงกินกับข้าวดอก แกงกินกับน้ำยานี่ล่ะ
ตัวนี้บ่ต้องสีเด้อบัดนี้
ตีของแท้
ใส่อีก ใส่เต็มหม้อก็บ่ผิด
บ่เป็นหยังดอก
เพราะว่าเฮาเฮ็ดถูกสูตรคักแล้ว
อืมปกติมันเป็นเอเย่นเฮ็ดน่ะนะเขาจะได้ใส่เสื้อหลายแน่
เติมน้ำ
เหนียวมาก
โอ้ยหอมเลยพี่น้องเอ้ย
ตักบักอื้อใส่บัดนี้ติ
นั่นมันแกงเห็ดได้น้ำข้าวปุ้นนี่นี่
เดี๋ยวสิว่าเฮ็ดไปทั่วบ่ได้เฮ็ดไปทั่วดอก
เขาก็เฮ็ดมีสูตร
เขาเฮ็ดจังซี่ล่ะ
สูตรอาหารบ่ตายโตอย่างนี้
มีคู่มีบามีสูตรเบิด
เฮ็ดนี่ก็พ่อเองบักอือนี่ก็เหลือจากของเมื่อวานนี่ที่เฮาเฮ็ดของหวาน
เขาไปขอเขามาเหรอ
ปลาเฮาก็บ่ได้ซื้อ
ปลากับไปลักที่นี่ละทางซ้านี่ละ
คือถ้าเฮาอันหัวประยุกต์เนาะเฮาก็เฮ็ดได้เบิดล่ะบ่ตันดอก
เชฟเขาก็คิดจังซั่นล่ะ
ที่ว่าเขาสิว่า
เชฟเขาก็คิดเฮ็ดแต่ของใหม่ๆล่ะมากิน
ปลาแดกลงไปเพิ่ม
ปลาแดกบ้าน
ความนัวขาดผงชูรสเพราะว่าบ่ทันได้ใส่
กินเขาวบ่ใส่ชูรสนะ
ทางทองลูก
ความหวานก็เพิ่มอีกหน่อยนึง
นี่แหละบักโถบันเก่งกอกุทุ่มสมัยตะกี้เป็นเรื่องว่าเป็นหมู่ไปเรียนน้ำกัน
เสียบเลยฟัง
แม่นแนวน้องย่ามดำหน้า
เสียบ
กินเขาก็ยังกับอันป้อนเขาย่างเมื่อเขาก็สลวดให้น้องมันกิน
โอ้ย
กินเขาจนสิว่าเป็นกล่อง
ไอ้มันก็แสบผู้ละลูก
แซ่บ
ของคนบ่ดอนใหญ่เก็ดอีหยังยังกิน
เอาเล็กน้อยก็ยังว่ามันเอาหน่องเนี่ยเอาหน่องเป็นเล็กน้อยตัว
เพิ่มความนัวอีกจักหน่อย
เขาบอกว่า
ความนัวก็คือความเค็มนั่นล่ะบ่แม่นผงชูรสเด้
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมานั่นเพิ่นปรุงจนกินบ่ได้เพิ่นยี่ถินย่านบ่สะใจเพิ่น
เข้มเองไผสิได้ปรุง
อ่าเขาสิได้ที่แล้วล่ะบัดนี้
ได้ว่ามาเปล่าเอาโคกเอาสากมาล้างเป็นหลุมมือเขาเจ้านั่นมา
เดี๋ยวสิ
มันสิหวานบักอืออยู่ผมว่า
อืมหวานอยู่
กินบักอือใส่มันสิหวาน
ผักหวานนี่อันนี้ก็หวานเห็ดก็หวาน เพราะว่ามันของใหม่สดๆอยู่เลย
เก็บมาโดดดงๆอยู่หั่นเพิ่น
โอ้ยผักชีนิดนึง
ต้นต้นไม้ได้ต้นไม้ตัวเก่าฟังเอาไว้ทั้งสองอันแม่นบ่
จ้า
จะไปเทให้ปลากิน
ผักชีเฮาอยู่สวนน่ะยังสดอยู่ดี
ก็ไปเก็บมาที่ไหนมึงนั่ง
ไก่ตัวนี้ก็
แซ่บแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้องอ่ะซิมอืมนัวแห้งเนาะ
บ่แซ่บดอกแต่ว่าให้ข้อยไปกินผู้เดียวเด้อบ่ <laughs> เดียวบ่ต้องกินดอกเอานี่ล่ะ
มันจะถือค้อนไม่ยกเกาะอย่างไม่นะสามปิดมือเขาปุ้นนะ
ตาก็ยังเริ่มยาไอ้มันเนี่ย
ตักเอาตามชอบเลยบุฟเฟ่ค่ะบุฟเฟ่วันนี้
รักตามใจชอบ
เออกินถ้วยโอ้วายก็ห่วงเลย
เอาเฮาตีลุย
กินถ้วยเดียวก็พอแล้วว่า
ตัวเดียวครับ
แต่ว่าถ้วยถ้วยก็เอิ้นกะละมังบ่
ถ้วยเดียวที่ว่าถ้วยแบบกะละมัง
แบบ
มันเรียนอยู่กองดินนั่น
เอิ้นว่า
ได้ว่าผ่านแม่ว่า
ขานี่บักท้องบ่ได้ขาแม่แล้ว
มาแม่เกาะ แขกรับเชิญ
นี่ก็เราบ่มักข้าวปุ้นปานใดเด้
เอาตี
กินซื่อ
จัดไปเฮา
นี่ก็เราบ่มักข้าวปุ้น
นี่
ๆก็บ่มักหน่อย
ไอ้นาทิตนั่งนี่นี่
เอาแม่กอกับพ่อทินนั่งนี่
เออนี่มัน
โต๊ะไง ไปเจ้าภาพ
มาพี่มาพี่เมียอยู่หัน
ไป
บ่เนี่ยนั่งอยู่
เขาเรียนเชิญบอกเขาเรียนเชิญแล้ว
โอ้ย ไปไก่กันได้เถอะ
ไป
อย่ามาไก่ข่อยได้
ใกล้นั่นล่ะจังแซ่บ
อีสอด
จังหนัว
นี่ไปไก่กันได้เถอะ
นี่ตีกัน
คนมีของ
ของอย่างเนาะ
ขอ
ปาร์ตี้ข้าวปุ้นมื้อเนี่ยปีใหม่
คือหอดมีเงี้ยเต่าเนาะจงไปให้แน่
ตักให้นะ
เตรียมมาส่งแล้วนี่เด้อ
เออ
โอ้ยตาย
เอ้ย
บ่เคยกินนะ
กู
เอาเฮ็ดอยู่วะ
เอา
ว่าเอาว่าบอกกันอีกที
เอาน้ำชอบน้ำ
โอ้ย
แซ่บบ่
เครื่องหอมเครื่องแบบเครื่องเผ็ด
หิวข้าวว่าหันกิน
ผักก็มีด้วยค่ะนี่
ตำบักหุ่ง
ผักลวกค่ะผักสดก็มีใครบ่มักผักลวกก็กินผักสดนะคะ
ใช้ได้หน่อยสองคนน่ะ
เอาพักใช่ในฟางพักลวก
ผักลวกว่ะจ้ะ
นี่เอาผักสด
ฝากให้ลงไปห้องคนใบนี้
เออ
ไปนั่งไกลแท้
คนมัน
นั่งซะนอก
อีหยังอ่ะ
โอ้ยนั่งนี่ก็ได้นี่แค่
ไม่หยังหลัง
นี่นี่จี
อ่ะตีตีเอาเก้าอี้นี่หักไปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้ขาวมัน
หักเป็นวงไหม
เอาอีก
อืม
จะว่าหยังก็เฮ้ย
อายกอีหลาก็มานั่งกินน้ำปลามะ
มันอีสาเล็กหน่อยวะเอาไปเบิ่งก่อน
คือจะว่าข่อยเอาเครื่องมาปั่น
อืม
นี่นะนี่นี่นั่งกินทางปูสำเริงนี่
เอาเครื่องมาขวนยังเล่นอยู่เนี่ย
นั่งผิดก็ได้
ไป
นี่
เออ
เซลเซลเซล
มาเขานี่
ไปเข้าคุณไปกินไปเรื่อยๆ
นั่งเตาที่ทีนี่สิเย็น
อืม
เอากับกู
เตา
อายกนั่งทางปูเมือง
คือบ่หวดเอาละน้ำบ่หวด
พี่มาพี่มามาเขาทั้งพี่
นี่ก็ได้เนี่ยเอายก
บ่หวดน้ำบ่ว่าหั่น
อะ
พี่มาเขานี่เหรอ
ลาข้อหน่อยก็บ่นุ่งเนาะ
นี่แม่นี่ให้มันยองเลยนี่นี่
นี่
อันนี้ยก
นั่งนี่มา
ใช้กันนั่ง
เว้ย
มันก็จะหายมากนะเอามัน
ก็เป็นอันจกอันนั้นเอาโลด
ไม่นั่งนี่เขากล้องเขาไว้
อยู่การที่เถิน
เออนั่งนี่ก็ได้ลูกไหม
นั่งนั่งนั่งลูก
เฮ็ดให้แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปอีกน้อยนะปูอ่ะ
ว่าสิสวบแม่งขี้หน้าอยู่ดอกอย่างนี้
มันสองเหลี่ยงเหลี่ยงหนึ่งนี่มันหมกเผาเหลี่ยงที่สองมันหมกอื้อ
นั่น
ที่สามมันไม่สีหน้า
มันอยู่ไสอีกหน่อยตุ่มมันบา
ว่าจะเปลี่ยนกองนี้
มันเสียงเงียบๆมันก็จะขึ้นไปหาเครื่อง
กับผักสลัดเขาเขา
เนาะ
เอาเห็ดบยกเอื้อ เอาอีกจับอีกบ่บอกอีก
ต้มปลายางบาทเนี่ย
ไปใจ ไปใจ
เขาเกี่ยวใส่สลบ ฮะ ใช่หรอ
ดูดน้ำวะ
ขาดน้ำบ่
โน่ครับ
เห็ดมีเทียนตีนไก่ได้เนาะ ยำพื้นได้
แซ่บพี่น้องแซ่บ เออ
ถึงเกียร์
ท่านไผว่าบ่แซ่บให้ไปหาหมอเด้อค่ะแม่เกาะว่า
คือพยาเอฟนี่
มาหมอหาร
ถ้าคือหอดเมียจะให้กินยาบางหัน
น้องหันปูเอฟไปหาหมอแล้ว
หอดเมียจนไปกิน จนได้ไปกินเขาวอยู่วัดกินหอดเมียได้
อ้าม
บักอือมันค่ะก็
มีโอมาปั๊บหลุดไปห้อง มาก่อนหน่อย
ต้องข่อยเอิ่นไปนำเบิ่ง
โอ้ยเป็นจังซี่
เอาแล้วคือแล้วก็ไปแกล้งตะนาพุ่น
โอ้ยครูเทือว่าบ่เอิ้น
บ่
ครูเทือว่าบ่เอิ้นเล่า
ย่าหน่อยนั่น ก็เราสิไปซาแล้วไปแกล้งตะนาพุ่น ไอ้อ้วนเอิ้นเราไป
บ้านก็บ้านสิละยาว
แต่เศร้าพุ่น
แล้วว่าจะสิอยากหยังแต่เมียนั่นแต่เขาว่าตายเจ้าก็ยังเอาอยู่ถือถากินข้าวแลงข้าวง่ายก็บ่มาจักเทื่อ
บ๊ายบาย
อืม
กูหน่อยว่า
อืม
แต่สิเจ้าก็เอาเจ้าก็ไปก็คือสิอยากได้บ่เศร้าแต่
แม่น
ข้อยถ้ากินแลงกินง่ายนำยามแลงยามง่ายถ้ากินข้าวกินน้ำนำก็บ่มาจักเทื่อ
อืม
สิอยากได้หยังแต่เมียจักเทื่อจักสิก็เอาอยู่แล้วว่า
เออ
ให้มาแต่พรรษาแต่คนเคยแหน่คันอย่างขี้ร้ายว่าซั่น
เออ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้
แต่คือเอาพระเอกสร้างบ่ซอยเนาะ
น้ำดีกว่ามักสดน้ำ
มันใหญ่ แล้วว่า
พระเอกสร้างบ่ซอยเจ้าคือเอาซั่นน่ะ
มักสดน้ำค่ะ
ว่าโหคือแม่ส้มจ้าบ่เอาเราไปน่ะ เอาไปส่ง
หมอซอย
ครับ
คุณนี่มักสดน้ำเด้อ
ว่าขึ้นรถพอดีปากนี่เยอะยักษ์
อยู่ที่ดีอยู่
ว่าปากง่ำไม่เยอะยักษ์ขึ้นรถแล้วปากเบี้ยวยังโดด เด็ดเรียบร้อย
อืม
จานหนึ่ง
ตะกี้เจ้าก็บ่มาเจ้าถากินข้าวกินน้ำนำก็บ่มา ว่าซั่น คือสิอยากได้แต่คืออยากน้ำหำน้ำข้อยจ้ะแท้
มา
<laughs>
ของเจ้าของนี่
มา
บ้านก็ว่าให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มาจ้ะเอาเรียกของนุ่งมาซื้อให้หลานจักเสือ
อร่อย
นี่ตึกมันไม่ร้านเนี่ยร้านเอาใส่กรอบเลย
ลูกไผ่กับปูก็พอปานกันหัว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 
บ่เขากล้องกันบ่หน่อยเย็น
เอาน้ำอีกบ่
บ่แล้วมันกินบ่เบิด เอามันเบิดบักหลายนี่
สองจานสิ
อืม
น้ำไม่ร่อยตัวเองเสียบ ไอ้ที่น้ำหมักสดได้น้ำมัน
มักคือกันมักสดน้ำข้าวปุ้นนี่มัน
โอ้ยตาจนพานไว้ มื้ออื่นน่ะพอทางนอกมันพอกิน
ถ้าแบบอืดๆเขาบ่ค่อยกินเด้
ข้างในที่เนาะ
เข้ามาในอ่อน
บ้าน อมทาน
อมทานอร่อยเนี้ย โอ้ยผมตาจนแตกว่าหั่น
ถ้าสูตรอืดๆเนี่ยบ่ค่อยกินปานใดน้ำยา
ไอ้ที่เสียบจนน้ำตาแตก
มักแบบน้ำเยอะๆจังซี่ล่ะ
อืม
ราดหน่อยๆมันบ่ได้รสชาติน้ำยาจ้ะ
มือใหม่สิพาเฮ็ดแบบน่ะพาเฮ็ดหยังก็เคยๆนั่นก็จะว่าแบบยุบกินเอานะ
เมี่ยงปลา
เมี่ยงบ่
เมี่ยงปลาบ่
ปลานิ่นะพอดี
เมี่ยงปลาทูแห้งแซ่บปลานิลก็แซ่บ
อืมมันตำเครื่องใส่เบิด
เฮ็ดคือจังสิลาบเนี่ย
เอามาลวนบ่แล้ว
มุนๆบ่
แล้วก็ยังน้ำข้าวปุ้น
คือน้ำข้าวปุ้นนี่ละ
ใส่น้ำข้าวปุ้นเนี่ยแต่ว่าบ่ใส่น้ำ แล้วใส่กะทิแล้วก็ลวนแล้วก็ตักออกมาบาดนี้ก็ใส่ก็เส่เดี๋ยวก็เอาผักเอาข้าวปุ้นมา
คล้ายๆกัน
หอมมา
แล้วในถั่วดินมันก็สิขึ้นเป็นอันมันๆนะแบบ
แซ่บนะ
บ่เชื่อดอกว่าแซ่บอะ
นี้เลย
แซ่บแซ่บแล้วมึง
บ่เชื่อ
บ่เชื่อก็เฮ็ดที่มื้ออื่น
เอาเสียเอาพิสูจน์กันมื้ออื่น
บ่เชื่อ บ่เชื่อบ่เชื่อบ่ว่าบ่ได้กินน้ำบ่เชื่อ
เอาที่ละมื้ออื่น
เอาพิสูจน์กันมื้ออื่น
จักแสบบ่แสบข้าวปุ้นสามโลจนเบิด <laughs> ผักก็สิเป็นสวนหนึ่ง
บ่เชื่อบ่เชื่อ บ่เชื่อ เพราะว่าบ่ได้กินน้ำ
เอาอีกเรื่องมื้ออื่น เอาไปเล่นเฮ็ดหยัง
ไปไป
เหมือนลูกอีอันนี้
ไป
อย่าดึงได้ปีนเผาแล้วมึงอยู่เท่านั้นวะ
เมื่อมันจะกินมันแก่หมดมันมะพร้าวอ่อน
ถ้าบ่กินนั่นสูตรแบบแบบใส่ปลานะเขาเฮ็ดสูตรเจนะ
กินอะไร
แม่สิพาไป
อ่อน
ตำบักอื้อตำเห็ดนะ
เอามื้อแลง
อืมเจ้าเฮือนคนนี้
ใส่รส งองใส่รส
ให้ไปเรียนดีน้ำเขาไป ลูกเพื่อน
อืมมึงที่หินตอนจื้อไว้เด้อนั่น
ใส่ปลาปลอมดิ
มันเจ็บกับบ้าน
เขาเฮ็ดมา
เอาตำบักอื้อย่องบักอื้อนะใส่แทนเนื้อปลารส
ปากไอ้คุบปากอู้นั่นปากอู้
ตำมนๆรส กับเห็ด
เออบัดเย็นมาจังพอกิน
เย็นมากที่แบบอิ่ม
มันลวกปากคายออกหมดกับประทันบ่ ผักกันเบิดเห็นไหม หลายซ้ำใส่ยิบเดียวใส่เทน้ำใส่หลายๆไปเลย
เงาอันนั้นเว้ย เงาอันเปิดก๊อก
เป็นไงสูตรพริกแกงสด
ตัวนี้ก็แซ่บเดี๋ยวแม่ขอเราสิเฮ็ดสูตรมื้ออื่นก็สิแซ่บอีกแล้ว
แม่ก่อนแล้วแห้งเฮ็ดน้ำยากบแซ่บนะ
สูตรมื้ออื่นสูตรน้ำยายังก็เคยน้ำยา
เฮ็ดเมียง
ปลานะ ก็จะว่าแห้งนะ
เมียงแห้งเจียง
แห้ง
มาขัวคืออย่างนี้ละ
มันสิป่นแห้ง
สลัดกระแซ่บเนี่ยกับน้ำยาขนม
อืม ไปอีกมันสำคัญนะ
อันส้มนี่ส้มข้าวปุ้นบ่ฮะ บ่ได้ส้มน้ำยา
ย่านแม่นอยู่
ว่าแม่นเดิมอิ่มมาจากเดียว
เด้เนาะ บ่แม่น
<laughs> เป็นรสอื่น
มันมันมันมีมันมีกลิ่นส้มๆอยู่
ย่านแม่ก็ปุ่นอยู่ อืม กูก็จะ
โอ้บ่เด้อคือไฮไลท์แท้
พอเกือบตาย
เอาค่ะข้าวปุ้นบ่ส้มแซ่บปะเนี่ย
ก็ปุ่นสม
บ่ถืออันเก่าเนี่ยมาเยอะ